นี่ฟอร์กัส ดี เอส เบียร์มึงดูดิเฮียมันเป็นปอนอย่างนี้เลยตัง
เฮ้ยมันหักหรือเปล่า มันหัก
ผมโคตรชอบเลยครับผมนะชี้มันเท่จัดนะครับผมนะจากใจจริงเลยครับผมนะ สามสองหนึ่งโอ้ยเฮียใหญ่จัดเลยโอ้โหโคตรใหญ่เลยครับเชี่ยหนักด้วยหนักด้วยครับผมแม่งผมซื้อมา ห้าพัน บาทผมขอ ห้าพัน ไลค์แล้วกันเออคาบูฟัลลี่ สวัสดีสวัสดีครับผู้ชมท่านอยู่กับผม ดูดแหนมเจ้าเกลราเดิมกับเรื่องของแฟนไอ้เหี้ยนี่ขนาดกูติดม่านแล้วเบียร์ ยังมีเสียงดังอ่ะกูกะปิดม่านเนี่ยเพื่อที่จะให้ไม่มีเสียงรถ
ทำไม
อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยผ้าม่านเขาบอกเป็นผ้าม่านกันเสียงเว้ยวัยรุ่นโอ้โหหารู้ไหมครับผมนะไอ้เหี้ยเข้ามาชัดเจนเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนไม่ได้ติดไอ้สัตว์ปิดแค่แสงภายนอกปิดทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยโอเคเรามาอยู่กับเรื่องของการรีวิวเล fucking เซนนะครับผมนะเออเรซินพอสกัส ดี เอส โปรกัส ดี เอส เอส หมัดอัคคีเอสหมัดเพลิงผู้ใช้เพลิงผู้ใช้ผลเมละเมละผู้ใช้ผลไฟนะครับผมหรือโดนัทที่คุณก็เรียกกันในวงการเองครับผมนะนี่ก็คือตัวนี้นะครับผมนะนี่ฟอร์กัส ดี เอส หมัดเพลิง ตายเลยสัตว์มึงตายซะไอ้เวรไอ้เหี้ย
เฮ้ย
หยอกเล่นนะครับผมผมแกล้งเล่นนะครับผมนะคือแบบฮึกเหิมหน่อยไงให้คนได้เห็นเราในเวอร์ชั่นแบบฮึกเหิมหน่อยแต่ความจริงก็คือปกติผมแสดงเฉยๆแล้วอย่าคิดมากนะครับผมความจริงผมรักพวกเรซินมากครับผมโคตรรักเลยครับผมนะมาทำการเปิดพร้อมกันเลยนะครับผมนะนี่หน้าตากล่องก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับผมนะเขาบอกว่าเปิดไฟได้ด้วยนะเอสแฮนะครับผมนะลืมแล้วว่าจะค่ายอะไรเบียร์นะ
ใช่หรอ
เออ
ค่ายฟูเรียลหรือเปล่า
ค่ายฟูเรียลมาฟักเดี๋ยวมึงเจอฟูมูเลยสัตว์ปาร์ตี้ฟูมูชิตบิชมาฟักโอเคด้านนี้นะครับผมนะก็จะเป็นแบบพอร์ชกัส ดี เอส นะครับในเวอร์ชันแบบนี้น่าจะเป็นท่ามานาคีหรือเปล่าแบบว่าเหมือนแบบชาร์จไฟแล้วต่อยกันปาคีอย่างเงี้ยนะ เออข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขอโทษแต่แต่ผมมั่นใจว่าเป็นมารีนฟอร์ดละโอเคมาทำการเปิดเลยดีกว่าต้องอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเปิดเรซินอ่ะเขาต้องทำอย่างนี้แล้วไงต่อ
ใช่ความลง ความอีก
อย่างเงี้ยเหรอเบียร์
อืม
เบียร์
เดินขึ้น
กูเคยดูพี่จอร์ดมาฮะทำอย่างนี้จริงเปล่าเบียร์
ไป ทำงี้แหละ
เฮ้ยเบียร์
โอ้ยแม่งต้องกวาดอีกแล้ว ไม่มึงเอานอนลงดิ
เฮ้ยเบียร์เบียร์เบียร์เฮ้ยเอสมันเป็นอย่างนี้เลยเบียร์ เบียร์มึงดูดิเฮียมันเป็นปอมอย่างนี้เลยสัส เฮียอะไรเนี่ยเบียร์ไอ้ควายห้องตายสายไฟระยงระยางเฮียไปหมดเลยเบียร์ไอ้สัส
เฮ้ยมันหักหรือเปล่า มันหัก
เฮ้ยเบียร์ฮะ เฮ้ยเบียร์มันอาคีกูล่วงแล้วเฮียไอ้สัสมึงมีได้บอกผมไอ้เฮียมาเป่าฝุ่นได้สัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกวาดกวาด
ไอ้ควาย ที่ผายเฮียเลยเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นงาน
เออ
recast นะต้องบอกก่อนก็คืองานก๊อปนั่นเองนะเป็นก๊อปเรซินที่ผมได้ทำการสั่งมาครับผมเพราะว่าของแท้แม่งราคาเป็นหมื่นกว่านะครับไอ้เฮียกูไม่เป็นปัญญาไอ้เฮียดูหน้าแม่งงี้ หน้าแม่งแบบเหมือนจริงจังไงเฮียนี่เอสหรือจริงจังไงสัตว์นะผมนะ
หน้ามึงโชกไปด้วยเลือดเลย
เออไอ้เฮียแล้วดูข้างหลังไฟเอฟเฟกต์ไฟแม่งแบบพอตอกปอกเปิดหมดเลยเฮียทุกคนดูดิครับผมนะพ่อมึงตายครับผมนะนี้โอเค เดี๋ยวเอาเอาเอาอะไรขัดได้ป่ะเบียร์ไอ้เฮีย
ไม่ได้ต้องเอา
สกอตไบรท์ขัดไหม
ไม่ต้องเอาสีมาเติมอย่างเดียว
พ่อมึงตายแล้วไฟเฮียอะไรเนี่ยแม่งระยงระยางเฮียหมดเลย
เดี๋ยวอย่า อย่าอย่าดึงอย่าดึง
เฮ้ยไฟขาดนี่หว่าเบียร์
ใช่ไฟขาดขาดตรงโน้น
พ่อมึงตายเบียร์ไฟขาด ไอ้เฮียแล้วกูจะเปิดยังไงอะเบียร์
ไหนมันขาดจริงป่ะ
หรือว่าเราต้องเชื่อมไฟป่ะเบียร์
ปตกอดดีเอ
อ๋อมันเดี๋ยวมีสวิตช์ที่ตัววะเบียร์
ใช่ป่ะเออใต้ฐานนะดูดิ
เออมีมีนี่ไงลองเปิดดิ
โอเค
อ๋อนี่ไงนี่ไงเบียร์เจอละเปิดไฟได้ไฟไฟไม่พังนะเบียร์นะ
ไม่ฟัง
เนี่ยไฟนะทุกคนเห็นนะ
เย็บ
โอเคปิดนะครับผมสวิตช์เจ๋ง
เฮ้ยทำไมธงเป็นไงธงขึ้นเลย
ธงมารินฟอร์ดกูไหม้หมดแล้วไอ้เหี้ยเอาไม่ใช่หรอกแม่งไหม้อยู่แล้วเป็นงานมันโอเคเดี๋ยวทำการประกอบใส่ก่อนนะทุกคนนะ เฮียบ้านกูรกหมดแล้วไอ้เหี้ยอ่า นี่ครับท่านผู้ชมเราประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมีตำหนิค่อนข้างหนักนะพี่ชายเนาะ
ใช่
เอออ่ะก็คือมาดูก่อนรีโมทคือสามารถเปิดไฟได้กิ๊กปักนี่เป็นภาพเหมือนแบบว่ากระโดดลงมาจากแท่นอาหารเออ หลังจากที่เซนโงคุเนี่ยใช้ท่าพระพุทธองค์แล้วพี่นะปั้ม ใส่แล้วก็แบบไอ้เจ้าสามเนี่ยเกลดิโนเจ้าเทียนเนี่ยมันก็แบบใช้เทียนกันใช่ไหม
ใช่
แล้วท่านมหารก็ล่วงลงมาจังหวะนั้นแล้วมันก็ใช้ท่านี้เลยที่อยู่กับลูฟี่ครับผมนะเออนะครับแกไม่เคยจะฟังฉันเลยแล้วลูฟี่หมวกฟางอะไรประมาณนี้ที่เขาพูดนะครับผมนะเนี่ยเปิดปิดไฟได้
นายนี่มันนิสัยไม่เปลี่ยนเลย ลูฟี่
โคตรเจ๋งนะครับผมนะแต่ตำหนิที่จะให้ดูเลยก็คือเหี้ยมากนะครับผมนะอย่าว่ากันนะทุกคนนะครับเออแต่ว่าไปด่าไปด่ามันนะครับผมนะเออด่าด่าเจ้าของนะครับก็คือผมติดกระเทปตรงนี้ไว้เห็นไหมครับผมเพราะว่าตอนแรกกาวแล้วแต่มันกาวไม่อยู่นะครับเราก็เลยแบบเอากระเทปแปะแม่งอีกทีนึงแต่ว่าอยู่ด้านหลังก็ไม่เห็นนะพี่เนาะ
ใช่
เออส่วนด้านด้านด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นไฟไอไฟหลอดเดี๋ยวเราก็ยัดเข้าไปนะครับก็คือทำให้มันมีออร่าตรงนี้นะครับผมนะเออแล้วก็เราก็กาวตรงลูกไฟเหมือนกันนะลูกไฟตรงเนี้ยจนมาถึงไฟนะครับผมนะเออลูกไฟจนถึงสายเส้นไฟตรงนี้กาวลงมาแล้วตรงนี้ก็กาวอีกก็คือเป็นกาวสองจุดนะครับผมนะอันนี้เออแต่โคตรสวยเลยคือโดยรวมๆแล้วเนี่ยก็ไม่ขี้เหร่นะครับผมนะอ่า หน้าตาก็จะไม่คมขนาดนั้นนะครับแต่ก็เอาได้อยู่นะครับผมนะใช้คำว่าได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้แต่ว่าก็ได้แหละนะครับผมนะเนี่ยคือเท่มากนะครับผมนะวัสดุก็คือเป็น พี วี ซี นะครับผมนะคล้ายๆยางตันนะพี่ชายนะ
ใช่
แบบว่าข้อเสียเลยนะฮะของไอ้วัสดุพวก พี วี ซี พวกนี้คือเราจะไม่ควรจะเก็บไว้ในที่ร้อนนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเก็บไว้ในที่ร้อนสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะเอ็นนะครับผมนะแบบว่าตั้งไปนานๆตัวมันก็จะเอ็นเป็นไมเคิลแจ็คสันนะครับอันนี้ถ้าเป็นข้อเสียที่ผมเตือนไว้เผื่อที่ใครจะซื้องาน recast หรือว่างานก๊อปเรซินนะครับอันนี้เป็นก๊อปเรซินที่ผมได้มานะครับแต่ผมโคตรชอบเลยครับผมนะชี้มันเท่จัดนะครับผมนะจากใจจริงเลยครับผมนะ คือแบบถ้าหากว่าดูไกลๆอย่างเงี้ยคือสวยมากนะพี่ชายเนาะเป็นแบบว่าออร่าเขาเรียกว่านะ
ใช่
หมัดเพลิงหมัดเพลิงแล้วมีออร่าไฟออร่าไฟแล้วมีหมวกตรงนี้ด้วยนี่ครับผมนะหมวกหมวก S มาราคีครับผมนะเออพอชการ์ด ดี เอส นะครับแล้วก็ไอ้ตรงที่เขายืนอยู่เนี่ยเป็นแท่นไม้นะครับแท่นไม้ที่แบบว่าอยู่ในฉากมารินฟอร์ดนะครับเพราะว่ามีธงโจรสลัดเออเขาเรียกว่าธงทหารเรืออยู่ด้วยนะครับอันนี้ครับผมแล้วก็เป็นแท่นไม้ที่เขาเหยียบอันนี้นะครับผมนะคือเท่มากครับผู้ชมครับผมออร่าไฟก็แบบสุดยอดแล้วก็ตัวเขาเนี่ยเหมือนแบบโดนกระทืบมาเห็นไหมครับก็มีแต่เลือดเลือดนี่เต็มไปหมดครับผมนะเออเลือดนี่แบบยับยุยี่ไปที่โดนเหยียบแม้กระทั่งข้างหลังนะครับข้างหลังที่เป็นรอยรอยรอยอะไรนะรอยกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับผมนะก็จะคือคือแบบมีสีเลือดนิดนึงแต่ก็คือมีเลือดด้วยเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับผมนะเออค่อนข้างเจ๋งมากอันนี้นะครับผมนะโอ้โหสุดยอดมากนะครับสีอาจจะแบบไม่มันไม่ค่อยเติมเต็มเท่าไหร่ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเราก็มาตั้งโชว์สวยงามนะครับผมนะอันนี้ก็ไม่แนะนำให้ซื้อในราคา ห้าพัน บาทเพราะว่ามันค่อนข้างแพงมากนะครับผมนะอันนี้โอเคก็เอาง่ายๆครับผมนะขอขอบคุณมากๆใจจริงที่รับดูจบนะครับผมนะเดี๋ยวไปดู insert กันในก่อนจากกันนะครับผมนะเออไปดู insert ความหล่อเหลาเอาการความอลังการนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะกันถ้าผมอยากให้ผมทำคลิปแบบว่าเออรีวิวเรซินหรือรีวิวโมเดลอะไรอย่างงี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ครับผมนะคือแม่งโคตรอลังการงานสร้างนะท่านผู้ชมครับผมนะนี่เออแม่งสวยจริงแม่งสวยจริงคือแบบเวลาดูไกลๆมันเท่ดีนะเออเปิดไฟตอนกลางคืนเงี้ยครับผมนะปุ่มสวิตช์ไฟตรงนี้ก็มีนะเออลืมบอกไปลืมแจ้งอันนี้ครับผมด้านหลังเห็นไหมจะมีสวิตช์เปิดปิดไฟปุ๊บนี่เปิดปิดเวลาเปิดปิดไฟก็จะขึ้นตรงตรงเส้นเห็นไหมครับผม
อืม
นี่ครับผมนะเท่มากแล้วก็ส่วนรีโมทก็คือปิดตรงนี้นะครับผมนะลูกแก้วแม่งแหล่วุ่นวายนะพี่นะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องเปิดตรงนี้แล้วมาปิดตรงนี้เนี่ยครับผมนะเอออ่ะตอนแรกเราต้องปิดตรงนี้ก่อนอ่ะแล้วปิดอันนี้ปิดนี้เสร็จเปิดนี่อ่ะเปิดนี้แล้วเปิดนี้ด้วยเออเดี๋ยวไฟเส้นไม่ขึ้นไอ้เหี้ยนะครับผมนะยอมใจเลยครับผมเดี๋ยวลองปิดไฟดูว่าสวยมันจะสวยขนาดไหนนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเราไปปิดก่อนสามสองหนึ่งโอ้ยเหี้ย
ไม่ดีเลยครับ
เอาไม่ดีแล้วเบียร์
ไฟมันไม่ดี
เฮ้ยสวยว่ะเหี้ยแต่อย่างอย่างนี้สวยอยู่เนาะแบบว่าเหมือนเหมือนเห็นไฟชัดนะพี่เนาะ
ใช่
เออแต่พอเปิดนี้ปุ๊บแม่งไม่ค่อยเห็นไฟเลยอ่ะเดี๋ยวผมเบาเบาไฟลงหน่อยครับผม ลองเบาไฟลงหน่อย เฮ้ยอย่างนี้ได้อยู่เบียร์ อย่างนี้ได้อยู่เบียร์ โอ้ยเหี้ยอลังการอยู่นะเบียร์นะปิดไฟ ว้าโคตรเท่เหี้ยอลังการว่ะกลับมาสว่างเหมือนเดิมละแต่ก็สวยนะพูดถึงเลยครับผมนะเออดูลองดูในกล้องผมดูในกล้องโอ้โห มันอลังการอยู่นะวัยรุ่นนะ ดูอย่างเงี้ยอลังการอยู่แล้วขนาดขนาดดูขนาดนะขนาดดูขนาดตัวนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหมขนาดตัวขนาดผมเนี่ยโอ้โหใหญ่อยู่นะเห็นปะ ใหญ่จัดเลยโอ้โหโคตรใหญ่เลยครับเชี่ยหนักด้วยหนักด้วยครับผมแม่งถามว่าหนักขนาดไหนหนักถึงกับขั้นแบบว่าไอ้ที่ที่หมุนถ่านเนี่ยแม่งหมุนไม่ได้เลยครับผมนะหมุนไม่ไหวนะครับเพราะว่าแม่งจะจะระเบิดลงนะครับผมนะอืมไอ้เหี้ยแล้ววางวางให้ตรงครับพี่ช่วยหน่อยดิเชี่ยหนักมากเนี่ยพอพอผมเปิดเปิดสวิตช์นะครับผมเปิดสวิตช์หมุนปุ๊บเนี่ยหมุนหมุนไม่ไปเห็นไหมลองลองหมุนเนี่ยเนี่ยแม่งหมุนไม่ค่อยไปคือมันหนักจัดทุกคนนะแบบว่าเหมือนแท่นหมุนกูจะพังกันตอนนี้นะครับผมนะ
อืม
เชี่ยแม่งแม่งสวยจัดครับผมนะสวยจริงนี่สวยจริงกล้าพูดเลยครับผมต้องใช้แบบว่าแท่นอันใหญ่ที่มันรองรับน้ำหนักมากๆแล้วพี่เนาะ
อืม
ถึงจะไปหมุนได้นะครับอันนี้โอเคก็ขอขอบคุณมากๆจากใจจริงที่รับชมจบครับผมนะกับพอร์ชกัส ดี เอส ประกัส ดี เอส เอส ประคี เอส หมัดเพลิงครับผมหรือว่าผู้ใช้ผลไม่ละไม่ละผู้ใช้ผลไฟนะครับผมนะต้องจากลากันไปก่อนครับเพียงแค่คุณกดไลค์ subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เราได้เจอเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลากันไปก่อนอันนี้ต้องพูดเลยนะว่าผมซื้อมา ห้าพัน บาทผมขอ ห้าพัน ไลค์แล้วกันเออขอหน่อยนะเพื่อเป็นสักขีพยานและเป็นกำลังใจให้กับ Paedudnam ครับผมนะพี่ Paedudnam ครับผมนะโอเค The Sword มัดอาคีบุมกูต่อยมาแต่พังเลยนะเบียร์งามไส้ครับผมนะโอ้โหเท่ว่ะ เชี่ยยอดยอดจัดครับปิดไฟปิดไฟสกิ๊กครับผมนะปิดไฟสกิ๊กครับผมนะ เลิก